โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
นึกว่าจะไม่ได้กำลังใจ
ไปทุกคนไปไปไปเข้าวงเลย
ไหนอะ
ต้องไปเข้าวงตรงไอ้เนี่ยเข้าวงตรงสนามบินล่างเสาแดง
วงเสาแดงนะพี่มันมีสองวงวงเสาแดงนะคะ
วงเสาแดงนะข้างล่างมีสองวงแล้วค่อยถูกวงนะวงเสาแดงนะ
อย่ามึนกัน
ไหน
วง
อ่ะ
เสาแดงนะเพื่อนไม่ใช่
วงเสาแดง
เลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่วงเฮลิคอปเตอร์นะ
เลี้ยวขวาเมื่อกี้อ่ะ
นะก็พร้อมแล้วนะ
อ๋อ
เข้าเลยนะ
ทำไมไม่รับสายไปเจ้ากำลังใจอ่ะ
ได้บัมรถกันเหรอ
โอ้ขอกำลังใจหน่อยเร็วเร็วเร็วบัมรถอยู่ขอกำลังใจหน่อย
ครับครับทำให้
กำลังบัมรถอยู่
แล้วมันน่าจะบัมกันได้เลยปะ
กูชนวงแล้วรถกู
ให้ทำมึง
คิดตันมันลงมาแล้ว
พี่ค่ะ
ลงมันมันชนวงแล้วมันเด้งออกเลยอ่ะ
เอามันขึ้นไปหน้าเรานะ
มันลงไม่ได้หรอทำอะไรไม่ได้
มันขึ้นรถไม่ได้หรอ
ทำให้เต็มที่ครับเล่นให้สนุก
มันเข้าวงมาแล้ว
อะข้างไหนไม่ได้เลยมึงต้องออนฟุตแล้วตอนเนี้ย
ไม่ไม่คิดตันเอาไปเลย
ไม่เป็นไรดีแล้วเล่นปืนพี่ก็ยิงบนเขายิงบนรถไม่ได้อยู่แล้ว
ลงที่คิดตั้งจบแค่นั้นนะเดี๋ยวสักพัก
เขายิงบนรถไม่ได้อยู่แล้วพี่คิดตันพี่คิดตันก็ยิงเขาเลยพี่เล่นปืนอ่ะ
พุทไปเลยไม่เป็นไรรอไป
โทษทีนะพี่คิดตันไอ้โทษทีนะพี่พุดดิ้งคิดตันมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เออ
ไอ้นี่ไงทดลองไงทดลอง
พี่พี่คิดตันก็ยิงเขาเลย
ไม่ฟังฟังเราทดลองระบบทดลองว่าวงมันแข็งแรงไหมอะไรไหมมันมีผลอะไรหรือเปล่า
แล้วเราตำแหน่งปืนทดลอง
ตัวทดลอง
ทดลอง
แต่ดีนะที่ปืนตกอ่ะ
ตอนไหนเนี่ย
เขาชนไม่เป็นที่อะไรเลยทำไมทำไมมึงชนมีปัญหาคนเดียว
ถ้าเป็นไม้ตกก็ทำอะไรไม่ได้อะแต่ถ้าเป็นปืนตกมันยิงเขาตก
ไปดูข้างหลังก่อนมีคนมีปัญหานะมึงดูหันไปดูข้างหลังตรงตรงน่ะตรงสแตนเห็นไหมตรงเครื่องบินเหลืองอ่ะ
มึงฟังกูนะ
คนก้มอยู่น่ะ
มึงฟังกูนะ คือตอนเนี้ยชนได้เลยอีสัตว์ กูลงรถสองกระบอกไอ้เหี้ย
มันเป็นไรอ่ะพี่ทำไมถึง
ตอนนี้มันบัมได้แล้วนะสภาบอกแล้ว
งั้นก็บัมเลย
ชนมันไม่ชนขอบวงชนมันไม่คมขอบวงไอจินมึงห้ามลงรถนะ คนชนขอบวงแล้วตัวมันจะเด้งลงเลยแล้วเดี๋ยวกู drop ไป ชนชน ชนชนชนเลยชนชน ชนชน ชนชน
ไม่มีใครโฟกัส
ไอไอจิน
หาโฟกัสสักคันเพื่อนใหญ่ใหญ่
จิน
หาโฟกัสคันหนึ่งบอกชนคันไหน
เอาเอาเอาสีฟ้านมผงเอาสีฟ้า
โอเคสีฟ้านมผง ทุกคนลุม
ลุมลุมสีฟ้านมผงลุมมัน
โกดังนะโกดังนะโกดังนะโกดังสีฟ้า นั่นน่ะสี
ไม่ได้อยู่แล้วชนเลยไม่เป็นไร
มันชนเพื่อนเรานะแจ๊ดอะ
อยู่นะไปไหนอ่ะ
แจ๊ตกนะแจ๊
ตกแล้วตรงรถไป drop กูกู drop รถสไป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 
แจ๊ตกนะ
ไอ้ฟ้าฟ้าคันฟ้านมผงคันฟ้านมผงคันฟ้านมผงไอ้จินมึงอย่าลงจินมึงอย่าลงไปเซ็ตก็เอามาจอดไกลๆรถอะมาจอดไม่ต้องลงหมดไม่ต้องลงหมดไม่ต้องลงหมด drop the spy drop the spy
ใต้สองนะใต้สอง เล่นเลยเล่นเลย
หลังบ้านน่ะ
เพื่อนหายไปสี่คนเลยเหรอ
โอ้ยเมาหลุดจ้า
เพื่อนหายอยู่นะหายไม่รู้ตัว
เราเล่นของเราก่อนแล้วของเราก่อนเราลงดีๆเขาลงเยอะมาก
เอาศพกักหน่อยหา
เยอะมาก
ปืนมาปืนมา
ตกตักหน่อยเจ๊
อยู่บนรถกูมีรถกูเล่นบนรถได้
กักตรงไหนเพื่อน
เราลงน้อยนะ
รถสีแดงนี่ของเขาหรือของเรา
กักตรงไหน
ของเรา
ของของเขาของเขา
เพื่อนด้วย
สีแดง
ยิงให้ยิงให้เล่นต้องเอาผ้าดำได้เล่นต้องเอาผ้าดำได้
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
เยอะดิเพื่อนก่อน
เอาเพื่อนหน่อย
กักโลงนะมากักโลงมากักโอ้ยเพื่อนเหลือเยอะมากไม่ต้องกลัวเพื่อนเหลือเยอะมาก
ไอ้ไอ้
สีแดงสีแดง รถสีแดง
ตรงนี้นะ
ปืนหล่นอยู่หลังบ้าน
ตรงนี้เอามากักตรงนี้
หลังบ้านไหม
ได้ได้
เขาเข้าหลังนะ
รถแดงรถแดงปืนล้ม กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
ปืนตาย
ตีเราหลังตีเราหลัง
ปืนตัวนี้ตัว
หลังบ้าน
ไอจินไอจินเอารถมาจอดตรงนี้เอารถทำแล้วทำแล้วอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
ไอ้ศพเยอะมาก
ไหนล่ะ
เลยตรงโล่งเลย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ออมออมออมกับพี่ควีนเอาให้ได้ออมกับพี่ควีนเอาให้ได้
โดนบ้าตรงตรงรถแดงอ่ะ
ปืนเขายังไม่หมด
ไหวไหวพี่ควีนชิวมากเขา drop เลยสไปควีนออกมาเขา drop เลยสไประเบิดระเบิด
ระเบิดอะไรวะ
โอ้ยอย่าแย่งกันเลย
นี่เราเรียกไม่ได้ตีใครเลย
เขาอยู่ตรงปืนเขาอยู่ตรง
ตรงรถตรงรถคันนี้ตรงรถที่ขยับอยู่เออเอาเอาเอามูฟส่งมาตรงที่ขยับอยู่ มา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  มูฟแล้วทิ้งมูฟแล้วทิ้ง
หมดแล้วเหรอ
เอามันเลย
นี่เขาลงรถ
ซ้ำเลยซ้ำเลยไม้ซ้ำเลย
กระเนตเอา
ได้ เอ้ยให้ให้ลุกไหมล่ะให้ลุกไหมล่ะให้ลุกไหมล่ะนี่พี่เมียนี้ให้มีคุณเล่นเร็วๆเร็วๆไปเองเองเองร้อยพี่ยืนก่อน
ไม่ค่อยออกเลยว่ะว่าเขาหรือเราอ่ะ
เขาปาระเบิดนะ
ใช่มองไม่ค่อยออก
เน็ตเหรอ
เอามีดลุมก็ได้นะโอเคตายละ
หมดแล้วหมดแล้ว
ใครหายไปคนนึงเปล่า
ตอนแรกมาถึงหาย
แคทปะ
คืออะไรอ่ะ
ยูนะอยู่ไหมยูนะแคทปะ
ยูนะน่าจะแคร์พี่หนูเห็นคนยี่สิบเก้าก่อนเริ่มอ่ะ
เร็ว
ใช่
วิ่งไปซ่อมรถตรง
ไฟเหรอ
กลับกลับไปที่รถเลยพี่
เปิดไฟมาเราตายไปสี่อ่ะตรงเนี้ยตรงรถคันสีน้ำเงินอ่ะ
ไอ้สี่แล้วเราก็กลับมายี่แปด
หนูไปชุบอยู่
มีรถสี่ป้าพาไปพาวหน่อย
ไฟไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
หนูแค
เร็วๆไม่ได้เล่นนะเมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลยอุ้มอย่างเดียว
นั่งเมออยู่เอ้ารถมันหนีได้ยังไง
เพื่อนออกจากวงออกจากวง
ดีก็แคทหนูอยู่ตรงกลางเลยอ่ะรถสีแดงอ่ะพี่
ยูนะหนูแคร์เหรอลูก
ใช่หนูแคท
โอเคโอเคหนูไปหาพี่ควีนเจอพี่ควีนยังหลก
เจอแล้ว
โอเคจ้ะ
มอมมากเลย
ไม่มีใครรับคิตตันไปซ่อมรถเลย
มึงขับวนมารับกูสิ
ดอกไฟเหรอ
เดี๋ยวลงให้ไหม
ซ่อมรถไหม
อาไปรับเร็ว
หนูไม่ขับแล้วหนูกลัวแคท
เอาเอาคิตตันไปด้วย
พี่ควีนมีปะใช่ใช่
เดี๋ยวค่ะไปแป๊บนึงเดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
นี่ลืม
เขาปั๊มอยู่อย่าง
เร็วเร็วเร็ว
แค่ซ้ำหน่อย
ไม่เยอะป่ะเพื่อน
ไปรวมสเตเดียมใหม่
ยังไงนะ
ไอไปรวมนี่ก็ได้นะ ไปรวมเอ่อสามเท่าไหม
ไปไหนนะสามเท่าเหรอโอเค ในไฟเมื่อกี้เหมือนเขาไม่เยอะเลยปะ
ใช่
ที่ที่เขาบอกเราไงว่าเขามีประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าตอนแรกนะ แต่ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าเท่าไหร่
บางคนมันอยู่ในรถด้วยนะแล้วมันลงกระจายกัน
โทษที
นี่อันนี้ไปไหน
มันกระจายบางคนลงที่หลังก็มี